สวัสดีค่ะพี่น้องปองโปพี่น้องปองปายนะคะ ช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะคะ ตอนนี้ก็ถึงสำนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าดาราคือง่อมๆแง้มๆเนาะเพิ่นไปหยังเนาะเฮ็ดหยังเนาะจ้าเออเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เก็บผักกัน
ไปกินกับหยัง
ยอด ผักกระถินครับ
กินกับหยัง
ไปกินกับมันซุปหน่อไม้ครับ
ซุปหน่อไม้
ครับ
นั่นนั่นยอดนั่นคืองามแต่เทิงๆนั่น
ครับกำลังไล่ไล่เก็บไปพุ่นแล้วครับ
ยอดอวบๆนั่น บ่สิเอาหลายปานนั้นติ
เอาก็พี่แล้วของแซ่บนี่ครับเข้ากันกับหน่อไม้ส้มนี่
แม่นบ่
ซุปหน่อไม้ส้มนี่
ซุปหน่อไม้ส้มผู้ใดซุปให้กิน
โอ้นพอขวดเด็ด
พ่อครัวเดชบ่
ครับเข้าไปเบื้องแรกข้างใน
โอ๊ยคือร้อนแท้วะนี่แหมยอดงามๆนี่แหมป๊าดเขาคือกล้าใช้พระเอก
อะ
เขาคือกล้าใช้พระเอก
อะไรก็
เขาคือกล้าใช้พระเอก
เอาก็ซอยกันเฮ็ดเหรอครับ
บ่
ครับ
มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้
วันนี้ยังบ่รู้ครับ
อันนี้เมือแล้วบ่
ยังนอนอยู่ครับ
เออแดดบดเห็นบ่ข้อยมาแล้วคนงามมาแดดมันบด
ยังว่าแล้วโอ้เนาะ
เนี่ยเอาไป สวยไหมอะ เราเก็บสวยเปล่า
ครับโอ้
เจ้าของก็เก็บคือเจ้าของอะสั่นกุดูดกิ๊ดดีดแล้วเบิ่งมันมีตั้งแต่ยอดงามๆโอ
กินข้าวกันกั้บอัน
ฮะ
ซุปกินข้าวกันกับซุปหน่อไม้นี่นี่ครับ
กินไปบ่ทันได้กินแม่นบ่
ยังยังครับ
โอ้พอดีหิวข้าว
กำลังเฮ็ดครับ
พอดีหิวข้าวพอดีเลยซุปหน่อไม้ใส่งาเนาะซุปใส่งาเนาะคันมีงาใส่หวา
อืม โอ้มีแล้วนะ
มีตั้งแต่หยัง
อ่ะ
ตะ อั่นยำบักหุ่งไป
ยังครับ
คือบ่ตำบักหุ่งพร้อมอ้าวมือสั่นบ่เจ็บคิงบ่ล่ะ
ฮะ
เจ็บคิงบ่ล่ะเมื่อคืน
บ่บ่
บ่ติ
ครับโอ้ยการลงเขาก็มีสปิริตอยู่
สปิริต
ครับ
สปิริต
สปิริตบ่
สปิริต
ครับ
เออเขามีเทคนิคในการลงเนาะเขาบ่ได้ลงทั่วทีปทั่วแดนเดะ
โอ้ลงลงมัวบ่ได้ตัว
อืม นี่เด้นี่เจ้าสิกลายไปไสนี่เด้นี่ นี่เด้นี่นะ โอ้ยเนาะเอ้า
โอ้เนาะ
ตัวเจ้าของเก็บแล้วสิหาวแล้วใส่อีก
เดี๋ยวเก็บทางคุณนี่ครับ
นี่เด้ ทางใด
นี่
อ๋อน่ะบ่
เอา
ไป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 
มาพี่น้อง
ตามล่า ตามล่าหาผักกระเฉด เจ้า โอ๊ยตาย โอ้บ่เป็นหยังอันนี้นะมันมีดินอยู่นั่นย่างลงไปเลยนั่น นั่นล่ะย่างลงไปบ่เป็นหยัง มีแต่ยอดอวบๆ อืม การเก็บผักกระเฉดที่ดีนะคะ ต้องเลือกยอดดีๆนะคะ เหมือนพระเอกนะคะ พระเอกมันก็สิเลือกยอดดีๆ โพดโพโยธาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ไปเอกเบลกลับบ้านธุระต่อมื้อนี้
กลับแล้วบ่
ครับแล้ว
เอ้า
ฮะ
กลับตอนใดวะ
กลับมื้อเช้านี้ครับ
ผู้ใดมาหาเพิ่น
เพิ่นขึ้นรถยนต์นี่บ่
โกสุมบ่
นี่แล้วอยู่หน้านี่แล้วครับ
อ๋อ
ไปขึ้นรถขอนแก่น กลับบ้านด่วนมื้อสองมื้อครับกลับขึ้นมาก็ครับ ไปธุระ นี่ว่าไปซื้อหัวหมอนว่าซั่น
หัวหมอน
หัวหมอนบ่เออ
บ่มีดอกหัวหมอน หัวหมอนมีแต่ผู้หญิงเขาใส่
ครับครับนี่ว่า
หมอนรองผมมีแต่ผู้หญิงใส่ค่ะ
เอาไปซื้อหัวหมอนก่อนว่าซั่น
พูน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 ตัวพูนตัวทางใต้พูนใต้สุดพูนเออลงไป ล่าสุดสิมีหอนหัวหมอนติ
ครับ
<laughs> หัวหมอนก็ว่าหัวหมอน
ซื้อหัวหมอน
แล้วไป
ไป
ไปขึ้นรถ ป๊าดพี่น้อง แต่มาเก็บผักกฐินก็ยังเนี่ยเอารถเก๋งมาใส่เอาเด้นี่
ครับโอ้ยต้องคุณแล้วเนาะ
เอ้ยพระเอกใหญ่เพิ่น
ครับ
เอาอันกดทั้งข้างกดทั้งข้างอันอันนั้นขึ้น
วันนี้รอบสอง
เออ ให้เจ้าของนั่งสบายสบายแหม โอ้ คนภูเขาสีดังนี่ นั่งอยู่ซื่อๆเขาก็ดังเนาะ
โอ้เนาะ
เสียงเขาจนบ่มี ข้อยก็บอกให้เจ้าเบรกข้อยแหน่เบรกข้อยแหน่เจ้าก็บ่เบรกข้อยจักเที่ย จนเสียงบ่มีล่าสุด เบรกข้อยแหน่เสียงข้อยสิเบิดข้อยขึ้นเสียงสูงคีย์ผู้หญิงเดะเดะนั่น
เออ เจ้าคอยจะจุดที่เหี่ยวจอด
ฮ้วย พาข้อยลำคีย์ผู้หญิงเนาะ
เออดีดี อันนี้แกปะ
แกจั่งใด อันนั่งรถมาบ่ได้แก่มา
อ๋อ เอากระถินแกปะ
หั้นล่ะ นั่งรถมาซั้นดอก เพิ่นนั่น
ตัวนี้พ่อที่ไหน
พ้ออยู่หน้าสำนักงาน ก็เลยโอ๊ย ดาราดังตั่วนี่สิให้ย่างมาบ่ได้เดะ ซุปตาร์สิให้ย่างมาบ่ได้เดะ ซุปตาร์ก็ต้องได้ให้ ฮ้วย ผู้ใดเลี้ยงแบ้ ไสล่ะซุปตาร์เดช อันนั้นไปไสเกาะ ลืมชื่อล่ะ เล็ก เล็กไปไสเกาะ
นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่ เครื่องห้องครับ
โอ้ เลาคือสบายแท้ บรรยากาศทั่วทั่วไป ไปเอาบักหุ่งมา ไปเอาบักหุ่งมาฝาน สวัสดีค่ะ ผู้ใดเลี้ยงแบ้
หมู
หมูติ
หมูป่า
หมูป่าหมาปู่ โอ๊ะหมูป่า
กะ กะมืออันปิดวงอันพ่อที่ให้สองตัวเพื่อมากินกันอยู่นี่ล่ะ
บ่ หมูป่าน่ะบ่
หมูสองตัวเดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่
อั่น มีหมูน้อยบ่บัดนี้
มีอยู่
ตัวหน่อยนะ
คืออยากเลี้ยงบัดหนึ่ง
หือ
เออคือ
<laughs>
แต่ตัวน้อยกับเลี้ยงไว้ตัว
มีเวลาเรียกมันอยู่กี่
เอ้า ก็ให้ผู้อยู่เรือนเลี้ยงล่ะเนาะ
ก็ไปเอาทำไมเอา
ให้ผู้อยู่เรือนเขาเลี้ยงล่ะเนาะ
ก็หนึ่งเขาหนึ่งเขาแล้ว
ตรงกัน
ยังไม่ยังไม่ส่ง
คนตรง คนตรงมาจะมาจะใส่
โอ๊ย หนูมาซุมื้อเดะ มาทุกวัน วันไหนไม่มาเนี่ยก็จะคิดถึง เอ่อ พี่ ๆ คอนวอยนะ คิดถึง อ่า พระเอกนะ พระเอกออกนะ ก็คือ เอ่อ
โอ้ย
สงสารพระเอกออก กลัวพระเอกออกไม่มีอะไรกิน
กินอ๋อ
อา ก็จะมาชวนกันกินนู่นกินนั่นนี่
ออกไปข้อหมูแล้วไป
ก็ห้องงูเหรอ
ไม่ไรมันได้ไม่อยู่
ก็ไปเบิ่งดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ่งไม่อยู่ค่ะ
อ้าว สิไปเล่นไม้ติบัดนี้
เนี่ยมีอยู่ค่ะครับแต่ว่าตัดคันท้ามันไหลอยู่ว่าตัดเฮ็ดอันนี้ไหม
โอ้ <chuckles> เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหม้องอยู่นี่บ่
แม่นเฮ็ดเสริม
เออก็ไปเอาเลยเนี่ย
นี่บ่ ทางหน้านี่บ่
เออ
ไว้เฮ็ดกระท่อมไม้กันอยู่
ก็ไปเอาที่ละ
ใส่ห่มมัน
เอ้า มันก็
ไปแต่นอนเล่นไหม
มีตั้งแต่สิได้มาอยู่ทางพี้ล่ะวะ ทางนี้เพิ่นก็สิม้างแล้วแม่นบ่
แม่นว่ารอมากเลยว่าเฮ็ดเฮ็ดหมองว่าจะมอนั่งเล่นมาหลายคนว่าจะนั่งนอนเสริมเย็นว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
ก็ไปเอาที่ละ
ก็มีเฮ็ดไปก่อนไปเดียว
ไปเดี๋ยวกูโทรบอกเขา
เดี๋ยว
ไปหยังเกาะ
มันไปยังไง
ไปมันห่าง
ยิ่งยิ่งปีกออกมาปุ๊บแล้วเราประกบแล้วก็ซิลิโคนยิ่งอ้อมเพราะว่าตอนเราเก็บไว้มันมันอันนี้
อืม ป้ายเทิงป้ายแม่น่ะบ่
แม่นแม่นไปของไม่พอน
ป้ายอันที่ว่าพรพิรดีน่ะแม่นบ่
แม่น ต่อไปตัวตัวไตนี่เรียบร้อยแล้ว
อืม
สีแบบแจ่มเลย
แม่นบ่
ไปมันก็บ่รักนี่
แจ๋ว
เจ๋วเลย ออกงานนี่บ่บ่มีใครหนาวะเนี่ย
กินเงินตัว
บ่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  บ่เคยขายหน้าจักเทื่อ อีหลี อีหลี
ไม่ผิดหวังครับ
โอ้ พระเอก เป็นพระเอกนี่ใช้ง่ายเดะ ข้อยใช้ไปเอาบักหุ่งมาฝานมายำก็ฟ้าวย่างเดะซะ
อ่า โอ้ไปซอยงานผมกับเจ๋วเลยเด้ครับ
แจ๋วบ่
เดี๋ยวเจ๋ว
สุดยอดเดะพระเอกเพิ่น
ยกไปยกยังนี่ซอยเลย
เออ เป็นหยังล่ะ ยกอิหยังนั่นน่ะ
ฮะ มะละกอครับ
อย่าว่ายกนิ้วโป้เถาะ
โอ้
ยี่ปัวขึ้นอยู่ยังกันดิ
<laughs> มาสั่นคักแท้ สั่นฮอดนิ้วโป้งพู้นติ
อัน อันโศกบ่ขึ้นนี่แหมโอ้ยโศกกันโศกเนี่ย
ฮะ ไผโศก พระเอกบ่
พระเอก
พระเอกโศกบ่หรือนางเอก นางเอกเบิดเสียงเลยเดะ
พระเอกเปิดเสียง
นางเอกเบิดเสียงเลยเดะเสียงบ่มีเลย มื้อนี้คันไลฟ์อีกคือตายเลยมื้อนี้ ไลฟ์ทักทายได้อยู่แต่ว่าร้องเพลงนำหมู่บ่ได้ครับมื้อนี้
ร้องเพลงนี่เสียงเบิดแล้วมั้ง
แม่นให้ผู้อื่นเขาเจ้าได้ร้องแล้วมื้อนี้ เรากำลังจะทำกับข้าวนะคะ ช่างเดชนะคะกำลังจะทำ
ไอ้ อันนี้จะซุปน้ำไม่สมครับ
ซุปหน่อไม้ส้ม
ต้มแล้ว
อ้ายเจ้าคือบ่อั่นเอาหยังมาเคี่ยลงให้มันอั่นให้มัน
ซุปน้ำไม่สมสู้พระเอกอ้อกินกันกับอันไอ้ใช่
ไอ้ชัย
ไอ้ใช่
ไอ้ภาวะ
ไม่ใช่อันพ่อประบา
พ่ออั่น พ่อพ่ออันนั้นเด้พ่อจูมเย็นเด้
พ่อจมกินนางอยู่ครับอยู่ผม
กินบ่ได้คือหมู่ดอกติพ่อจูมเย็นกินบ่ได้คือหมู
มันกินก็ต่อแล้ว
่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสิได้อ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะคะพี่น้องคะกดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนส่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า